สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากินมะม่วงกันครับ เป็นมะม่วงที่กำลังเริ่มจะเหลืองนะครับ จะมีความเปรี้ยวหอมแล้วก็หวานนิดๆนะครับผม มะม่วงใกล้จะสุกนะครับ กินกับแจ่วนะครับ นี่แจ่วพริกผงน้ำปลาร้า แจ่วพริกผงน้ำปลาร้า อืม ฝานชิ้นไม่สวย โคโลเคเล เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมาก หอมแล้วมีความหวาน ธรรมชาติ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเพราะว่า มะม่วงหวานอยู่แล้วดังนั้นแจ่วผมใส่แค่น้ำปลาร้ากับพริกผง แบบนี้เลย ใส่น้ำปลาร้ากับพริกผงแบบนี้ อืม อร่อยมาก เผ็ด ตามชอบเลย เค็ม ตามชอบเลยแต่ความหวานได้จากธรรมชาติ จากมะม่วงที่มันกำลังเริ่มเหลืองๆ หอมหวานอร่อย ยั่วๆ บ่ายๆมา แก้ง่วงดีจังเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีของทุกคนครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ ทำกินทำขายทำสวนน้อยร้อยอย่าง มาทุกคน